ค่ะสวัสดีนักเรียนม.3 ทุกคนนะคะเรื่องระบบนิเวศเนาะ ระบบนิเวศบทนี้เป็นบทที่เรียนแล้วสบายใจเพราะว่ามันเกี่ยวกับพวกป่าเขาลำเนาอันนี้นะเรื่องนี้นะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลย ก่อนอื่นไปดูความหมายของระบบนิเวศก่อนเขาบอกว่าระบบนิเวศเนี่ยเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิต คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตนักเรียนรู้ไหมว่ามันคืออะไรพืชก็ใช่สัตว์ก็ใช่จุลินทรีย์ก็ใช่เนาะอาศัยอยู่บริเวณเดียวกันแล้วเขาบอกว่ามันต้องทำไมกันด้วยมีความสัมพันธ์กันนะคะระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตและระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตอย่างเป็นระบบอันนี้นะคือทุกอย่างอยู่ด้วยกันเหมือนกับว่านักเรียนเดินเข้าป่าแล้วไปสำรวจป่าเนาะนักเรียนก็จะเจอต้นไม้เจอสัตว์มากมายหลายชนิดที่เรียนที่มันอยู่บริเวณนั้นใช่ไหมไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวแล้วมันก็ยังมีก้อนหินมีแสงมีน้ำคือทุกอย่างอยู่ด้วยกันอยู่ในบริเวณที่เรียนศึกษาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้ทุกอย่างที่เรียนเจอมันมีความสัมพันธ์กันเนาะแล้วเขาบอกอยู่ว่าโลกเป็นระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดเลย เราเรียกว่าโลกของสิ่งมีชีวิตนะคะนักเรียนหรืออีกอย่างชื่อหนึ่งคือชีวาลัยนะชื่อนะโลกเป็นระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดนะจำให้ได้นะ ต่อมา ไปดูโครงสร้างของระบบนิเวศ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้านักเรียนเดินเข้าป่าใช่ไหมแล้วไปสำรวจปุ๊บนักเรียนก็จะเจอสิ่งมีชีวิตมากมายเลย สิ่งมีชีวิตนักเรียนเจอเนี่ย ก็คือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อาศัยอยู่รวมกันมากกว่าหนึ่งชนิดขึ้นไป เราเรียกมันว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิต ครูนัทนี่อะไรมันคือกลุ่มสิ่งมีชีวิตแล้วมันก็เรียกมันว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนั่นแหละมันเป็นโครงสร้างของระบบนิเวศซึ่งมีสองส่วนคืออันแรกกลุ่มสิ่งมีชีวิตคำว่ากลุ่ม ไม่ได้อยู่ตัวเดียวถูกไหม ต้องมีหลายชนิดครูก็จะตัวอย่างเช่นปลากบบัวหอยจุลินทรีย์สาหร่ายหมายความว่าไอ้พวกนี้มันอยู่รวมกันถูกไหมไอ้พวกนี้มันอยู่รวมกันอยู่รวมกันแล้วยังไงอย่าลืมตรงนี้เขาบอกว่ามันสัมพันธ์กันใช่ไหม อย่างเช่น มีอะไรมีบัวใช่ไหมพวกปลาหอยเนี่ยก็จะมีอาหารก็คือบัวถูกปะก็จะกินบัวแล้วก็จะมีกบคอยอยู่คอยกินอะไรกบกินอะไรกบกินปลาได้ไหมได้เพราะบางทีปลามันลอยขึ้นมาเหนือน้ำไงแล้วจุลินทรีย์กับสาหร่ายสาหร่ายตรงนี้เป็นอาหารให้กับพวกหอยพวกกบพวกปลาได้ไหมก็ได้เนาะแล้วก็จุลินทรีย์ก็คอยสังเคราะห์ธาตุให้พวกสัตว์น้ำที่อยู่ในน้ำธาตุที่จุลินทรีย์สังเคราะห์คืออะไรก็คือไนโตรเจนเป็นต้นไปนะคะอันนี้อยู่รวมกันเห็นไหมมันสัมพันธ์กันต่อมา เขาบอกว่า ยังขาดอันนี้ไม่ได้ขาดตัวนี้ไม่ได้ถ้าขาดตัวนี้มันจะไม่ใช่โครงสร้างของระบบนิเวศ ขาดอะไรแหล่งที่อยู่ แน่นอนถ้ามีปลากบบัวหอยจุลินทรีย์สาหร่ายละมันต้องมีที่อยู่สิเนาะ แหล่งที่อยู่ที่มันจะอยู่ก็ยกตัวอย่างเช่นบริเวณทุ่งหญ้าในหนองน้ำสระน้ำเป็นต้นตรงนี้นะคะ ต้นไม้ใหญ่มีอะไรอีกอะมีบึงน้ำได้ไหมมีอะไรอีกอะ พวกป่าชายเลนอย่างนี้ได้ไหมทะเลน้ำน้ำเค็มได้ใช่ไหมคะอันนี้เราเรียกว่าแหล่งที่อยู่ถ้ามีแหล่งที่อยู่ก็จะต้องมีสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้รวมกันเราเรียกมันว่าระบบนิเวศโอเคนะ อ้อขอพูดถึงสาหร่ายหน่อย สาหร่ายตรงนี้นักเรียนสาหร่ายเนี่ย สาหร่าย ไม่ใช่พืชสาหร่ายไม่ใช่พืชนะ สาหร่ายเนี่ยมีหลายชนิดคือมีทั้งสาหร่ายเซลล์เดียวกับสาหร่ายหลายเซลล์ เดี๋ยวเราไปดูรูปต่อไป นี่อันนี้เป็นตัวอย่างของสาหร่ายนะคะ ตัวอย่าง ครูบอกว่าครูจะเพิ่มในส่วนของตัวอย่างสาหร่ายใช่ไหมคือสาหร่าย สองภาพนี้นะเป็นสาหร่ายคือที่เรียกว่าสาหร่ายแต่ไม่ใช่พืชคือสาหร่ายมันไม่ใช่พืชนะอันเนี้ยตัวอย่างของสาหร่ายที่ไม่ใช่พืชก็คือเป็นมีสาหร่ายเกลียวทองกับเทาน้ำอันนี้นะเพราะอะไรเพราะว่าสาหร่ายเนี่ยมันไม่มีลำต้นรากใบที่แท้จริงมันจึงไม่จัดว่าเป็นพืชนะอันนี้คือสาหร่าย ส่วนอีกอันนึงมันก็มีสาหร่ายที่บางทีเราเรียกกันว่าสาหร่ายแต่ความจริงแล้วมันเป็นพืชมันเป็นพืชดอกอย่างเช่นสาหร่ายข้าวเหนียวเนี่ยมันเป็นพืชชื่อพืชดอกสาหร่ายญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นสาหร่ายอะไรที่เราเห็นกันที่เราเจอกันบ่อยเลยอันเนี้ย ในท้องถิ่นอันนี้สาหร่ายหางกระรอกแล้วอันนี้สาหร่ายพุงชะโด นะคะอันเนี้ยจัดว่าเป็นสาหร่ายที่เป็นพืชแต่ไม่ใช่สาหร่ายนะคะ ครูเพิ่มไปนะคะอันนี้ ต่อมาตัวอย่างของแหล่งที่อยู่อาศัยก็มีภาพมาให้อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำจืดใช่ไหมล่ะเป็นบึงบัวอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นทะเลน้ำเค็มอันนี้ก็เป็นป่าใช่ไหม ระบบนิเวศป่าไม้อันนี้ก็เป็นระบบนิเวศอะไร ป่าชายเลนเห็นไหมเพราะว่าลักษณะภาพเนี่ยคือเป็นต้นไม้ที่มีรากสูงเนาะ ต่อมา เขาบอกว่าถ้าศึกษาเข้าไปแล้วนักเรียนองค์ประกอบของระบบนิเวศมันก็จะมีองค์ประกอบทางชีวภาพกับองค์ประกอบทางกายภาพองค์ประกอบทางชีวภาพหมายความว่าชีวะมาจากชีวิตหมายความว่าองค์ประกอบที่มันมีชีวิตนั่นเองส่วนอีกอันนึงเป็นองค์ประกอบที่มันไม่มีชีวิตเนาะอยู่คู่กันเดี๋ยวไปดูซิดูรายละเอียด อันแรกก่อน องค์ประกอบทางชีวภาพใช่ไหมก็คือถ้าแยกออกมาแล้วนักเรียนองค์ประกอบที่มีชีวิตมันก็จะมีทั้งหมด3ประเภท ประเภทแรกคือผู้ผลิต ครูจะไล่สไลด์ให้ดูก่อนนะแล้วค่อยกลับมาอธิบายเพิ่มประเภทแรกคือผู้ผลิต ต่อมา ก็คือผู้บริโภคต่อมา ก็คือผู้ย่อยสลาย โอเคนะ3อันนะเป็นองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตเดี๋ยวครูไล่ไปผู้ผลิตก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผู้ผลิตองค์ประกอบที่มีชีวิตบทบาทแรกก็คือผู้ผลิตผู้ผลิตเนี่ยก็คือพวก ที่สร้างอาหารได้เองส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรนั่นเองเป็นพืชเนาะเพราะพืชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันสร้างอาหารได้เองนะคะ มีบทบาทมากเลยนะคะในนี้ ต่อมา ผู้บริโภค ผู้บริโภคในที่นี้ก็คือสิ่งมีชีวิตที่มันสร้างอาหารเองไม่ได้นั่นเองแล้วมันจะทำยังไงล่ะมันจะดำรงชีวิตอยู่ยังไงมันก็ต้องไปกินผู้บริโภคเป็นอาหารเพื่อให้มันมี สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ถูกไหมถ้าเขาบอกว่าถ้าแบ่งผู้บริโภคออกเป็นลำดับมันจะแบ่งได้ทั้งหมด4ประเภทประเภทแรกคือผู้บริโภคพืชหมายความว่าก็จะเป็นผู้สิ่งมีชีวิตที่กินได้แค่พืชในภาพก็จะเป็นอะไรกวางถูกไหม ต่อมาแต่คือมันมีสัตว์อื่นอีกเนาะบทเนี้ยต่อมา อันที่สองคือผู้บริโภคสัตว์ ผู้บริโภคสัตว์เห็นไหมอันนี้ก็ในภาพก็จะเป็นอะไรสิงโตใช่ไหมเสืออย่างเงี้ยก็คือ เป็นผู้ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่กินสัตว์เป็นอาหารถูกปะ ต่อมาผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์นั่นหมายความว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้กินได้ทั้งพืชแล้วก็สัตว์เป็นอาหารถูกไหมอย่างเช่นหมีอย่างเงี้ยก็จะกินทั้งพืชได้กินพืชได้แล้วกินอะไรได้กินสัตว์ได้ถูกไหมจับปลากินอย่างนี้เนาะ สุดท้าย มันก็จะมีสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่มันจะต้อง ที่มันกินเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา มันก็จะเป็นผู้ที่บริโภคซากสัตว์ซากพืชนั่นเอง อันนี้พวกจะเป็นผู้ที่กินที่ เป็นสิ่งมีชีวิตที่กินซากเศษเนื้อเศษพืชเศษเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยที่เป็นซากแล้วนะคะเราจะเรียกมันว่าผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์นั่นเอง ต่อมาผู้ย่อยสลายหมายความว่าไงทำไมต้องมีบทบาทนี้ถ้านักเรียนจะเห็นว่าถ้าสมมติว่าผู้ผลิตกับผู้บริโภคมันตายลงใช่ไหมมันกินกันแล้วมันก็ ตายลงแล้วก็ ตายไปตามกาลเวลามันก็จะเขาเรียกอะไรเศษชิ้นเนื้อของมันมันก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงถูกไหมเพราะฉะนั้นพอเล็กลงปุ๊บบทบาทที่สำคัญก็คือผู้ย่อยสลายผู้ย่อยสลายพวกนี้ก็จะเข้าไปย่อยเศษชิ้นเนื้อของผู้ผลิตกับผู้บริโภคให้ย่อยสลายเป็นสารอนินทรีย์ ย่อยสารอินทรีย์ให้เป็นสารอนินทรีย์นะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่ออะไรสารอนินทรีย์เพื่อสารอนินทรีย์นี้คืออะไรก็คือพวกแร่ธาตุนั่นเองย่อยพวกเศษเนื้อเศษพืชชิ้นเล็กๆอ่ะให้กลายเป็นสารอนินทรีย์ให้เป็นพวกแร่ธาตุแล้วก็ไปไหนก็กลับสู่ในดินเพื่อให้ได้พืชและให้พืชและสัตว์ ได้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง พอดีครูเจ็บลิ้นพูดไม่ค่อยชัด ให้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนักเรียนผู้ย่อยสลายที่นี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะพวกเห็ดราจุลินทรีย์ถ้าพูดถึงเห็ดก็มันจะมีทั้งที่เราบริโภคได้กับบริโภคไม่ได้ใช่ไหมอย่างบ้านเราอย่างเงี้ยก็จะเอาเห็ดมาทำอาหารได้ถูกปะส่วนแบคทีเรียใช่ไหมใช่แบคทีเรียก็ใช่ผู้ย่อยสลายเพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งที่มีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์แบคทีเรียที่มีประโยชน์ก็มาทำอะไรอ่ะพวกนมเปรี้ยวไงใช่ไหมใช้แบคทีเรียในการหมักถูกปะแล้วก็พวกน้ำส้มน้ำส้มก็ใช้แบคทีเรียแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ ยีสต์ใช้หมักทำใช้ทำอะไรใช้ทำขนมปังถูกไหมใช้หมักทำขนมปังต่อไปเป็นสิ่งที่มันมีโทษไม่มีประโยชน์แล้วก็มีโทษก็เป็นพวกราอย่างนี้ใช่ไหมราก็จะเกิดเชื้อราใช่ไหมแล้วมันก็จะมีจุดแบคทีเรียบางชนิดนักเรียนที่มันก่อให้เกิดโรคถูกปะ อันนี้ก็มีทั้งมีประโยชน์แล้วก็มีโทษนะในส่วนของผู้ย่อยสลายถูกไหม ต่อมาเมื่อกี้เราเรียนไปเรื่ององค์ประกอบของระบบนิเวศที่เป็นทางชีวภาพไปแล้วใช่ไหมที่มันเป็นส่วนของสิ่งมีชีวิตต่อมาก็เป็นองค์ประกอบทางกายภาพหมายความว่าเป็นองค์ประกอบที่มันไม่มีชีวิตส่วนใหญ่มันก็ไม่ยากนะเรียนมันก็จะเป็นพวกแสงอุณหภูมิความชื้นแก๊สโปรตีนเนี่ยอันเนี้ยคือเป็นองค์ประกอบที่มันไม่มีชีวิตเนาะแต่ถามว่าขาดอันใดอันหนึ่งได้ไหมมันขาดไม่ได้มันต้องควบคู่กันเพื่อทำให้ ระบบนิเวศเกิดความสมดุลนั่นเองนะคะขาดไม่ได้เลย ต่อมา เขาบอกว่า ในการเขาเรียกว่าในการที่ผู้ผลิตสร้างอาหารใช่ไหมแล้วก็มีผู้บริโภคเนี่ยเข้าไปกิน ถามว่าผู้บริโภคในที่นี้มีอะไรบ้างก็ถ้าเป็นสมมุติเป็นใบไม้อย่างเงี้ยก็จะเป็นอาหารของหนอนใช่ปะแต่ถ้าเป็นพวกผลส้มผลพืชผักที่เรากินได้ก็จะเป็นอาหารของมนุษย์ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็มีการบริโภคที่มันต่างกันถูกปะต่อมาเขาบอกว่าถ้าพูดถึงการกินกันเนี่ยมันก็จะมีนิยามอีกนิยามหนึ่งก็คือเป็นการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศ มันเป็นการบริโภคที่ต่อกันเป็นทอดๆนักเรียนทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานเราเรียกมันว่าอะไรโซ่อาหารถูกไหมเพราะว่าคำนี้นักเรียนมันคุ้นมาตั้งแต่ป.6 แล้วนักเรียนเรียนมาตั้งแต่ป.6 แล้ว คุ้นมากบางคนหลายคนได้เรียนไปแล้วด้วยซ้ำ ครูจะขอพูดคำนี้ก่อนโซ่อาหารถูกปะ การเรียนในเรื่องของโซ่อาหาร สิ่งแรกที่เราต้องรู้เรารู้แล้วนี่มันคือการกินต่อหรือบริโภคต่อกันเป็นทอดๆเพราะฉะนั้น ลำดับแรกของโซ่อาหารมันจะต้องเป็นพืชเท่านั้นพืชทำอะไรล่ะเพราะพืชเนี่ยเป็นผู้ผลิตเพราะฉะนั้นมันจะต้องเริ่มต้นด้วยผู้ผลิตเท่านั้นถามว่าพืชชนิดอื่นได้ทุกอย่างเลยค่ะที่จะเป็นพืชสีเขียวเนาะได้หมดเลย ต่อมาอะไรอ่ะ ในภาพนี้ที่ครูกำหนดมามันคือ แมลงกินอะไรแมลงกินพืชถูกปะแมลงกินใบไม้แล้วก็จะมีเต่าทองคอยกินแมลงอีกทีนึง แล้วก็จะมีนกคอยกินเต่าทองถูกไหมคะ การกินต่อกันเป็นทอดๆแบบนี้เราจะเรียกมันว่าโซ่อาหารนักเรียนแต่ถามว่ามีอะไรที่มากินนกได้อีกไหมมีแต่ครูขอยกตัวอย่างมาแค่พวกนี้นะคะ ผู้ผลิตในนี้คือพืชถูกไหม พืชเนี่ยมันจะเปลี่ยนพลังงานแสงไปเป็นพลังงานเคมีแล้วเก็บในรูปของอาหารพอเก็บในรูปของอาหารเสร็จปุ๊บสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่เป็นผู้บริโภคก็จะมากินพืชอีกทีนึงอันนี้นักเรียนจะเห็นว่าในภาพนี้ในแผนภาพที่ครูให้มา มันมีผู้บริโภค หลาย ตัวเนาะหลายชนิดเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเรียกผู้บริโภคลำดับ เรียกแมลงใช่ไหมผู้บริโภคที่เป็นที่อยู่ระดับต้นๆเนี่ยสิ่งแรกเราเรียกว่าผู้บริโภคระดับที่1แล้วเรียกเต่าทองว่าผู้บริโภคระดับที่2และเรียกลำดับต่อไปว่าเป็นผู้บริโภคลำดับสูงสุด ในที่นี้ถามเลยว่าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างตายลง จะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเป็นบทบาทของผู้ย่อยสลายถูกไหม เพราะฉะนั้นในที่นี้ครูไม่ได้ให้เขียนห่วงโซ่ต่อถึงผู้ย่อยสลายมาแต่ถ้าครูถามว่าผู้ที่ได้รับพลังงานสูงสุดลำดับสุดท้ายคือใครนักเรียนต้องตอบว่าคือผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ถ้าไม่มีผู้ย่อยสลายพวกนี้พวกเศษซากพวกนี้มันก็จะไม่กลับมาเป็นแร่ธาตุเพื่อที่ให้กลับไปสู่ดินและให้พืชกลับมาใช้ได้เพราะฉะนั้นผู้ย่อยสลายเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายที่ได้รับพลังงานสุดท้ายเลยนะคะต่อจากนก นี่นะคะ ต่อมา อันนี้เป็นที่ครูพูดไปแล้วเนี่ยผู้บริโภคลำดับที่1กินเป็นอาหารเช่นเดียวกันเมื่อกี้เลยอันนี้ครูก็พูดไปแล้วพืชใช้คลอโรฟิลล์เป็นตัวดูดกลืนแสงอันนี้เนาะ สัตว์สร้างอาหารเองไม่ได้ เขาบอกว่าการกินต่อกันเป็นทอดๆนักเรียนมันก็มีการได้รับพลังงานต่อกันถูกไหมแต่พลังงานที่สิ่งมีชีวิตได้รับมันไม่ได้รับไป 100% มันจะได้รับไปเพียงแค่ 10% เท่านั้นกฎนี้เป็นกฎของลินแม่ลิน ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ กฎการถ่ายทอดพลังงาน 10% เขาเรียกว่าเป็นกฎของลินแมนนะคะ แล้วมันหมายความว่าไงเขาบอกว่ามันถ้าเรากินอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะได้รับเพียงแค่ 10% ส่วนอีก 90% นะมันก็สูญหายไปในรูปของต่างๆรูปอะไรอ่ะก็รูปของการทำกิจกรรมต่างๆของร่างกายเรานั่นแหละกระโดดกินเคลื่อนไหวต่างๆอันนี้ก็จะสูญเสียไป 90% แต่สิ่งมีชีวิตอื่นจะได้รับแต่เราจะได้รับเพียงแค่ 10% เท่านั้นนะคะ มาดูอันนี้ครูจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะแผนภาพนี้เป็นพีระมิดครูอธิบายว่าเริ่มแรกเนี่ยผู้ผลิตเนาะตามลำดับเลยผู้ผลิตผู้บริโภคลำดับที่1ผู้บริโภคลำดับที่2และผู้บริโภคลำดับสูงสุด สมมติว่าต้นหญ้าเนี่ยต้นหญ้าต้นพืชเนี่ยนะคะได้รับพลังงานมาจากแสงอาทิตย์ละสมมติว่าตรงเนี้ยเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ตรงเนี้ยเป็นแสงอาทิตย์เป็นแสงอาทิตย์นะเป็นดวงอาทิตย์ถ่ายทอดพลังงานมาให้ต้นพืช แสงอาทิตย์ตรงเนี้ยมีพลังงาน100แต่เวลาพืชได้รับเพียงแค่เท่าไหร่ 10% ถูกไหม พอได้รับ 10% เสร็จปุ๊บ พืชก็ไปทำอะไรอ่ะส่วนที่เหลือ 90 อ่ะ ก็เก็บเอาไว้ถูกไหมเก็บเอาไว้เอาไปในส่วนอื่นหายใจ คายน้ำสูญเสียไปในส่วนของ 90% ต่อมาถ้าสิ่งมีชีวิตลำดับต่อไปอ่ะมากินพืชก็จะได้รับไปเพียงแค่ 1% ถูกไหม 1% เนี้ย 1% นี้ก็สูญคือมันถ่ายทอดมันเหลือเพียงแค่10ไงถามว่าจาก 10% 10% ของ ถ้าอันนี้คิดเป็น100ถูกไหมไอ้ผู้บริโภคลำดับที่1อ่ะได้รับไป 10% มันก็คือ1ถูกป่ะ ถ้าสมมุติตรงเนี้ยมันคือ 100% 100 ผู้บริโภคลำดับต่อไปได้รับไปมันก็คือ 0.1 ต่อมาถ้าสิงโตเนี่ยผู้บริโภคระดับสูงสุดได้กินอะไรอะหมาในปะ ได้กินหมาในเข้าไปอะมันก็จะได้รับไปเพียงแค่ 10% เหมือนกันก็คือ 0.01 แล้วที่เหลือมันก็สูญหายในร่างกายมันไปกับกิจกรรมต่างๆกระโดดเห่าหอนวิ่งเคลื่อนไหวต่างๆมันก็สูญเสียไปอีก 90% อันนี้นะคะเป็นกฎ 10% ของลินแมนเนาะกฎเกี่ยวกับพลังงานการถ่ายทอดพลังงาน ต่อมานักเรียนถ้าสมมติว่าในสิ่งมีชีวิตหรือระบบในระบบนิเวศระบบหนึ่งเนี่ย มัน ไม่ได้มีเพียงแค่โซ่อาหารโซ่เดียวถูกปะถ้าครูยกตัวอย่างโซ่อาหารอันนี้ที่ครูยกมาเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่า เห็นไหมมันมีแค่สิ่งมีชีวิตแค่4ชนิดเองมีพืชมีแมลงมีเต่าทองแล้วก็มีนกเพราะฉะนั้นความจริงๆแล้วในระบบนิเวศขนาดใหญ่มันไม่ได้มีแค่4ชนิดนี้นั่นหมายความว่าถ้าโซ่อาหารหลายๆโซ่ซ้อนกันอยู่หลายๆโซ่ใช่ไหมเราจะเรียกมันว่าสายใยอาหาร ชื่ออีกคำหนึ่งนะเราจะเรียกมันว่าสายใยอาหารเพราะฉะนั้นระหว่างสายใยอาหารกับโซ่อาหารสายใยก็ต้องมีความใหญ่กว่าถูกไหมเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้มีแค่โซ่เดียวมันมีหลายโซ่ซ้อนกันอยู่นักเรียนเห็นไหมคะ เราจะเรียกมันว่าสายใยอาหาร แล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่ง เป็นความสมดุลครูขอกลับไปสไลด์ก่อนนี้ ถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติว่า สิ่งมีชีวิต ในระบบนิเวศเนี้ยมีแค่4ตัว มีแค่4ชนิดแล้วบังเอิญนะเต่าทองตายลง เกิดโรคไง เต่าทองตายลงครูถามว่าอะไรจะเกิดผลกระทบ สัตว์ที่เกิดผลกระทบอันดับแรกคือนกถูกไหมเพราะนกจะบริโภคเต่าทองไม่ได้แหละแล้วนกจะทำไมอ่ะประชากรนกก็ทำไมลงลดลงเพราะว่าอาหารไม่มีกินถูกไหมเพราะกินอย่างอื่นไม่ได้ไงถ้าสมมติมีแค่โซ่อาหารโซ่เดียวถูกไหมคะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นอีกนกลดจำนวนลงเต่าทองตายลง ถ้าสมมตินะสมมติคือที่ครูสมมติคือเต่าทองตายลงนกลดจำนวนถูกไหมแล้วอันนี้คืออะไรแมลงต้องทำไมขึ้นถือว่า นักเรียนว่าแมลงจะต้องเพิ่มจำนวนขึ้นถูกไหมเพราะว่าไม่มีเต่าทองมาทำไมแล้วมาคอยกินแล้วอะไรจะต้องเป็นผลที่ตามมา พืชใช่ไหมพืชต้องทำไมพืชต้องน้อยลงเพราะจำนวนของแมลงมันทำไมขึ้นมันเพิ่มขึ้นถูกปะอันเนี้ยถ้าสมมติว่ามีแค่โซ่เดียวแน่นอนมันไม่เกิดความสมดุลเห็นไหมนักเรียนจะเห็นว่าในห่วงโซ่เนี้ยมันจะเกิดความเขาเรียกอะไรจำนวนประชากรมันจะลดลงสูงขึ้นผิดปกติแต่ถ้า ในสายใยอาหาร ครูบอกว่าถ้าในสายใยอ่ะมันมีห่วงโซ่หลายห่วงโซ่ซ้อนกันอยู่ถูกไหมคะมันจึง ถ้าสมมุติว่าดูอย่างนี้นะถ้าสมมุติจำนวนตั๊กแตนมันลดลงถามว่า นกเนี่ยมันกินตั๊กแตนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนกมันก็จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบถามว่านกหันไปกินอะไรได้ นกก็หันไปกินแมงมุมได้ถูกไหมเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สื่อให้เห็นถึงว่าถ้าสมมติว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่หลากหลายชนิดเนี่ยมันก็จะให้ระบบนิเวศเกิดความสมดุลนั่นเองไม่ขาดไม่หายไปเนาะ จบในเรื่องของ ระบบนิเวศนะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะถ้าไม่เข้าใจเรียนย้อนดูคลิปได้นะสวัสดีค่ะ